สวัสดีเพื่อนๆทางเพจลุงอั๋นและก็ช่อง ยูทูบ ลุงอั๋นนะครับ วันนี้ก็สิพามายามไซเนาะลุงอั๋น ใส่ไซ ดักกุ้งไว้ ดักกุ้งดักซิวไว้ไม่รู้จะได้ หรือเปล่าใส่ไว้เมื่อวานนี่แหละน้ำมันลงเนาะ ก็เลยดักไว้เผื่อมีกุ้งเนาะ ไปไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆนา รอบๆเถียงนาเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศรอบๆเถียงนาข้าวก็กำลังจะได้เกี่ยวแล้วไปไปลุ้นครับโอ้ปลาขึ้นเต็มเลยพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าไซมันจะได้หรือเปล่านะ น้ำมันจะไหลเบาๆนะ ไปลุ้นด้วยกันนะครับพี่น้อง ขอให้มีปลานะ ไม่มีปลาก็ขอให้มีกุ้งเนาะ เราใส่ไซกุ้งไว้นะครับ ไปไปอู้น้ำใสติงลิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวยกดูก่อนนะฮะ มีไหมครับ โอ้ยมีไหมนะ โอ้มีกุ้งนะ มีกุ้งโอ้มีกุ้งมีกุ้งครับแต่ทำไมมันตายเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันลุ้นกันนะว่าเรา เยอะนะ นะ เอาออกยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ใส่ไว้ซะแน่นเลย นะฮะ ดูครับมาดู เดี๋ยวมันจะพังก่อนใส่ก็ได้ ซื้อมาแพงเหมือนกันนะใส่เนี่ย อู้มีตัวนะมีตัวนะ อู้มีปลานะมีปลามีกุ้งนะ โอ้ว้าว เดี๋ยวไปลุ้นครับเดี๋ยวลุงเทให้ดู มีกุ้งมีปลา ปลาขี้เดือดเพียบเลยพี่น้อง โอ้โหมีงูด้วยไม่น่าล่ะ งูดังแหก็เยอะเนาะ เป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องกันพี่น้อง นี่ครับเทมาแล้วครับโอ้โหได้ปลาขี้เดือดแล้ว โอ้ ได้หมกหนึ่งพอดีพี่น้องเดี๋ยวลุงอั๋นจะไปหมกใส่ปลากระแยงแซ่บๆเนาะ โอ้กระหมานอยู่ครับพี่น้องครับ